ค่ะ วันนี้นาจะชวนทำกระทงลักษณะนี้นะจ๊ะ ใส่อาหารได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมนะคะ ใบตองรองก้นกระทงแบบนี้นะคะ เพื่อใส่อาหารจะได้ดูแข็งแรงนะคะ ก็พับไปเตรียมใบตองได้ขนาดนี้นะคะ ก็ประมาณ ส่วนนี้นะคะของมือประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำมาประกบกันหน้าหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้านะคะ ไม่พับชนขอบใบตองนี้นะคะ ก็คือพับประมาณนึงนะคะ แล้วก็รีดแบบนี้นะคะ พับเข้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ฉีกนะคะ ก็แม็กเลยค่ะ ง่ายๆ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ฉีกครึ่ง แล้วก็เย็บเข้า ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับ แล้วก็ฉีกครึ่งค่ะ แล้วก็ประกบ ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำใบตองที่เราตัดมาวางก้นของเขานะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าตัวไหนที่มันบานออกแล้วก็แม็กเย็บตามนะคะ แบบนี้ค่ะ เย็บประกบ แล้วก็วางค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ